เลื่อยยนต์ STIHL MS หนึ่งแปดศูนย์ เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ อันดับแรกก็คือ ใส่บาร์ประกอบโซ่ ก็คลายน็อตสองตัวออก โซ่ ใส่ไปในบาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ฟันคมโซ่ ควรจะอยู่ด้านนี้นะครับ ฟันคมโซ่ ที่แหลมๆเนี่ยจะอยู่ด้านหน้า ส่วนที่ ทื่อเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง เพราะลักษณะของโซ่วิ่งจะวิ่งเป็นลักษณะนี้ เมื่อโดนไม้เนี่ยก็จะถูกตัด เสร็จแล้วเราก็ สอดบาร์ เข้าไปที่น็อตตัวนี้นะครับ ผมให้สังเกตว่า น็อตตัวนี้เป็นน็อตสำหรับ ตั้งบาร์โซ่ ถ้าเราหมุน เดือยตัวนี้ก็จะดึงบาร์เพื่อสไลด์ให้เรา ใช้งาน สอดเข้าไปนะครับ สังเกตท้องโซ่นะครับ มันยังหย่อนอยู่ เราก็ตั้งที่น็อตตัวหน้า ขันขึ้นมาให้มันแตะ ท้องโซ่ก็พอแล้วครับ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ปิดเข้าไปก่อน สังเกตนะครับว่าความตึงโซ่อยู่ที่ประมาณนี้พอแล้ว แล้วก็ล็อกแน่น ทุกครั้งที่เราจะตั้งบาร์โซ่ใหม่น็อตสองตัวนี้ ต้องคลายออกก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะตั้งไม่ได้ ตัวนี้คือตัวล็อกโซ่นะครับ ผมจะให้ดูก่อนว่านี่คือการล็อกโซ่ ถ้าเราล็อกโซ่ไว้เนี่ย โซ่มันจะวิ่งไม่ได้เลย เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ตอนสตาร์ทด้วย นี่คือล็อกโซ่แต่ถ้าปลดล็อกจะดึงมาด้านหลัง เพื่อใช้งาน ทีนี้ก็มาถึงวิธีสตาร์ทแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ เติมน้ำมันเข้าไปก่อน นี่คือช่องใส่น้ำมันเบนซิน ผสมออโต้ลูป อัตราส่วนผสมออโต้ลูป เบนซินหนึ่งลิตร เราจะใส่ออโต้ลูปสองฝา ฝาแกลลอนน้ำมันเครื่องนะครับ ฝาขอย้ำว่าเป็นต้องเป็นฝาน้ำมัน ของน้ำมันเครื่อง เพราะว่าฝาออโต้ลูปเนี่ยมันจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน นี่ออโต้ลูปนะฮะ ผมจะให้สังเกตดูว่าเวลาเราไปซื้อเนี่ยต้องมีคำว่าออโต้ลูปอยู่ตรงนี้ด้วย เพราะ ออโต้ลูปเนี่ย มันจะเป็นน้ำมันเครื่องธรรมดาคือ ทู ที ทุกยี่ห้อจะมี ทู ที เพราะอันนี้คือเครื่องสองจังหวะ อันนี้คือฝาของออโต้ลูป ซึ่งมันจะไม่เท่ากัน ผมถึงย้ำว่าเวลาเราผสมเนี่ย ก็คือ ต้องสองฝาของแกลลอนน้ำมันเครื่องห้าลิตร ต่อหนึ่งลิตร อันนี้คือช่องใส่ น้ำมันเครื่องสำหรับหล่อลื่นโซ่ เป็นน้ำมันเครื่องเบอร์ สี่สิบ ฮะ เอส เอ อี สี่สิบ เป็นเบนซินหรือดีเซลก็ได้ ไม่จำเป็น เพราะว่า มันสำหรับหล่อลื่นโซ่เท่านั้น ไม่ได้มีผลกับเครื่อง ถ้าเราไม่ใส่เนี่ย เครื่องไม่เสียนะครับ แต่บาร์กับโซ่เนี่ย มันจะสึกเร็ว แล้วก็ร้อน ปิด เรียบร้อย เติมน้ำมันครบหมดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมจะให้มาดูสวิตช์กันก่อนนะครับว่า อันนี้คือ สวิตช์สำหรับสตาร์ท ตัว I เนี่ยเป็นตำแหน่งสตาร์ทใช้งานครับ เวลาเราเลิกใช้ก็ดับที่ศูนย์ แต่กรณีเครื่องใหม่เนี่ย เราจะสตาร์ทที่ตัว I ไม่ได้ เราต้องโช้ค คือการดันลงล่างสุด แต่เราจะดันลงไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่กำคันเร่ง เหนี่ยวไกถึงจะลงได้ ให้ดูใหม่นะครับ โช้คในตำแหน่งล่างสุด ให้กำคันเร่งก่อน กำให้มิดเลยนะครับ แล้วดันลงล่างสุด จากนั้นก่อนสตาร์ทก็จะล็อกโซ่ก่อน ดันไปข้างหน้าเลยครับ นี่คือการล็อกโซ่ ทีนี้ผมจะเริ่มสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้เป็นเทคนิค ที่จะทำให้เครื่องมันติดเร็วขึ้น เราจะดึงสตาร์ทที่ ตำแหน่งล่างเนี่ย ประมาณสิบครั้ง ก็เสียงน้ำมัน เข้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเลื่อนขึ้นมาอีกหนึ่ง step ตำแหน่งนี้เนี่ยเครื่องจะติดเลยนะฮะ แต่พอติดแล้วเนี่ย ความเร็วจะเร็วมากเลย เพราะนั้นเราถึงล็อกโซ่ไว้ก่อน เมื่อติดแล้วเนี่ย กำคันเร่งเฉยๆ มันจะเด้งมาที่ตัว I เองนะครับ สังเกต เครื่องก็จะเดินเบา พร้อมใช้งาน เราก็ปลดล็อกโซ่ เราก็ตัด ตัดไปเลยครับ เมื่อตัดเสร็จแล้วเนี่ย ดับที่ศูนย์ แล้วเราจะใช้งาน เราสามารถสตาร์ทใหม่ได้ที่ตัว I ได้เลย เมื่อกี้อยู่ที่ตำแหน่งล่างสุด หลังจากนั้นก็ดันขึ้นมา หนึ่งครั้ง เครื่องจะติดที่ตำแหน่งนี้ ตอนนี้เราล็อกโซ่อยู่นะครับ เร่งยังไงเนี่ยโซ่มันจะไม่ทำงานเลย ให้ปลดล็อกโซ่ก่อน แล้วถ้าเลิกใช้ก็ดับที่ศูนย์ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราจะสตาร์ทใหม่ ตัว I ได้เลยครับ ไม่ต้องโช้คแล้ว ก็จบวิธีการใช้งาน สาธิต เรียบร้อยครับ